คำถามต่อมา เขาถามว่าเจอหุ้นถูกแต่ราคาหลุดเส้น200พร้อมข่าวร้ายต่างๆอาทิสวัสดิ์ MTC แล้วเราจะมีแนวลงทุนยังไงต่อครับ เส้น200อะไร200วันเหรอ
200 200 200วัน200 week แล้วแต่ครับว่าเขาจะใช้ time frame ไหนครับ
อืม
<coughs> พี่แชร์แบบนี้ พี่แชร์ว่าในทาง fundamental เนี่ยครับ เราก็ต้องดูครับว่าปัจจัยอะไรนะครับ ที่ทำให้เขาเนี่ย ได้รับผลกระทบเชิงลบ ปัจจัยอะไรที่เขาได้รับผลกระทบเชิงลบนะ
ครับ
ยกตัวอย่างนะ เช่น เพดานดอกเบี้ยมันลดลงใช่ไหมทำให้รายได้เขาลดลงใช่ไหม
อืม
ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นทำให้ต้นทุนเขาเพิ่มขึ้นใช่ไหมNPL เขาเพิ่มทำให้ต้นทุน ECL หรือ Expected Credit Loss เขาเพิ่มทำให้รายจ่ายเพิ่มทำให้กำไรลดใช่ไหมสมมตินี่คือปัจจัยหลักๆคร่าวๆใช่ไหมครับถ้าปัจจัย3ข้อนี้คือปัจจัยที่ทำให้
อืม
ผลประกอบการมันแย่ลงแน่นอนว่าเราก็ต้องติดตามมาเบิร์ตว่า3ปัจจัยนี้ มันจะหมดไปเมื่อไหร่มัน bottom out แล้วหรือยังใช่ไหมครับถ้ายังไม่
อืม
bottom out ยังไปต่อได้ก็แปลว่าราคาหุ้นก็อาจจะยังลงต่อได้อีกจริงป่ะ แต่ถ้าเรามองเห็นว่าเฮ้ยเรามองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว
อืม
เรามองว่าเฮ้ยมันมีจุดสิ้นสุดนะเฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวมันจะจบแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น bottom ใช่ไหมครับนั่นก็เป็นจุดที่สามารถเข้าซื้อได้ในมุมของ fundamental นะ ในมุมของ fundamental ครับ ครับ
อืม คีย์ก็คือว่าเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์หรือยัง
ใช่ใช่
แล้วประมาณนานแค่ไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <coughs> ถูกต้อง
โอเค